ใน episode นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความสุขกันครับคุณผู้ฟัง ใช่ครับ วิธีชนะทุกข์และสร้างสุข ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือของคุณเดลคาร์เนกี้ครับ จากรอบที่แล้วผมอ่าน How to Win Friends and Influence People ในรอบนี้ครับ ผมมีโอกาสได้อ่านชนะทุกข์และสร้างสุข หนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่ง ผมอยากจะสารภาพก่อนว่า ผมกำลังเจอปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน ก็เลยโชคดีครับ หนังสือเล่มนี้ได้เข้ามาถูกช่วงเวลาพอดี จึงเป็นโอกาสดีที่ผมอยากจะนำข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของการชนะทุกข์และสร้างสุขมาให้คุณผู้ฟังสำหรับการสรุปหนังสือใน part นี้นะครับ ผมจะแบ่งออกมาเป็น สาม phase ใน phase แรกเรามาทำเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า worrying หรือความทุกข์กันก่อน ส่วน phase ที่ สอง กับ phase ที่ สาม จะเป็นวิถีทางครับ ที่จะทำให้พวกเราทุกคนใน podcast นี้สามารถเอาชนะความทุกข์กันได้ ผมจะมาเริ่มที่ตรงนี้นะครับ phase ที่ หนึ่ง The Truth of Worrying ความจริงของความวิตกและความทุกข์ใจครับ ในฐานะมนุษย์เราคนเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับ ตัวคุณผู้ฟังและตัวผมเอง เราอาจจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ไม่พ้น ถึงแม้เราทุกคนต่างปรารถนาความสุขก็ตามแต่ แต่บางครั้งชีวิตก็จะไม่มอบความสุขมาให้แต่เราเพียงอย่างเดียว ดังนั้นคุณจึงต้องรู้ความจริงทั้ง สาม ข้อนี้ครับ สาม ข้อนี้ ข้อที่หนึ่ง Present is where happiness living ปัจจุบันคือที่ที่ความสุขกำลังอาศัยอยู่ครับ สำหรับบทนี้ครับ จงอยู่ในห้องที่มีแต่วันนี้ครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ นี่คือบทเรียนแรกที่คุณเดลคาร์เนกี้เขาได้เขียนลงไปนะครับ ความจริงก็คือเมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ได้อยู่ในห้องที่มีแต่วันนี้ คุณอาจจะหวนไปนึกถึงอดีต คุณอาจจะหวนไปนึกถึงอนาคต แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ คุณอาจจะเริ่มไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว และคุณก็จะไม่มีความสุข นี่คือความจริงอันเรียบง่ายครับ เป็นเหตุผลครับคุณผู้ฟังว่าทำไมทุกปรัชญาทุกตำราเกี่ยวกับการสร้างความพึงพอใจในชีวิต มักจะเน้นย้ำถึงเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันเสมอครับ การอยู่กับปัจจุบันเป็นอย่างไร ในตอนนี้คุณผู้ฟังนั่งหรือนอนอยู่ครับ ในตอนนี้มือทั้งสองข้างของคุณอยู่ที่ไหน ในตอนนี้คุณกำลังได้ยินเสียงใครหรือได้ยินเสียงอะไรอยู่บ้าง ทุกอย่างที่คุณได้ยินทุกอย่างที่คุณรู้สึกคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นครับ เท่านั้นเลยครับ นั่นคือปัจจุบันครับ ปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามี อนาคตยังมาไม่ถึง อดีตก็ผ่านไปแล้ว ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีก็คือวินาทีนี้นั่นเอง นี่คือความจริงข้อที่หนึ่งนะครับคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้พึงระลึกไว้เสมอว่า ความสุขอาศัยอยู่ในปัจจุบันครับ จงอยู่แต่ในห้องที่มีแต่วันนี้นั่นเอง นี่คือบทเรียนข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง think for worst case that will occur จงคิดถึงความเลวร้ายที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ในทุกๆ ครั้งที่ท่านเผชิญหน้ากับความทุกข์ครับ บทนี้นะครับ นี่คือสูตรวิเศษสำหรับแก้ทุกทุกอย่างในชีวิตครับ ผมจะยกตัวอย่าง สมมติว่าคุณผู้ฟังกำลังเจอปัญหาอะไรสักอย่างอยู่ในชีวิต ลองถามตัวเองดูว่า เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มันจะเกิดขึ้นได้สำหรับสถานการณ์นี้ มันคืออะไร ผมจะยกตัวอย่างซึ่งสิ่งนี้ผมใช้บ่อยมาก ผมเคยบริหารธุรกิจแล้วขาดทุนครับ แน่นอนมันเกิดความทุกข์อยู่บางส่วน ผมเลยลองใช้เครื่องมือนี้ ลองถามดูว่า เนี่ยธุรกิจขาดทุน สูญเสียรายได้ส่วนหนึ่ง เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มันจะเกิดขึ้นได้คืออะไร คำตอบที่ผมได้นะครับ ก็ตัวเลขในบัญชีไม่สวย หรืออาจจะมีเงินหมุนไม่พอในช่วงระยะเวลาหนึ่ง นี่คือเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้ ถามว่าแย่ถึงขนาดล้มละลายเลยไหม ก็ไม่ครับ เพราะธุรกิจก็มีส่วนอื่นๆรองรับยังมีพนักงานที่จงรักภักดีต่อบริษัทสามารถผลักดันธุรกิจร่วมกันได้ ผมก็เลยสบายใจครับ เห็นไหมครับ ผมจะคิดถึงใน worst case ซึ่งอันนี้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ควรค่าแก่การศึกษามาก ปัญหาทางด้านการเงิน ปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ สมมุติว่าคุณผู้ฟังมีปัญหากับใครสักคน แล้วคุณคิดว่าคุณจะต้องไปพูดคุยอะไรสักอย่าง ให้เขาได้ปรับตัว หรือได้ปรับเปลี่ยนซึ่งกันและกัน คุณเกิดความรู้สึกกลัว ก็ลองถามตัวเองดูว่า หากคุณไปพูดคุยกับเขา เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่มันจะเกิดขึ้นได้ คืออะไร อย่างมากที่สุดนะครับ เขาอาจจะไม่ชอบหน้าคุณ แต่แล้วยังไงต่อ คุณอาจจะไม่ได้คบกับเขาต่อ แต่แล้วยังไงต่อ ก็ความสัมพันธ์ในโลกนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียว แล้วก็ไม่อาจจะถึงขั้นที่ว่าคุณจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตไปด้วย คุณก็จะมีความสบายใจมากขึ้นนั่นเองครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ ล่าสุดอันนี้เหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านพ้นมานะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมในช่วงเวลาที่ผมอัดอยู่ เป็นช่วงที่งานอีเวนต์ของ The Library ครั้งแรกเพิ่งจัดผ่านพ้นไป ต้องกล่าวขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การตอบรับดีมาก จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมต้องขึ้นเวทีไปพูดในที่สาธารณะ ผมกลัวครับคุณผู้ฟัง การพูดในที่สาธารณะคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่บนโลกกลัวพอๆกับความตาย ผมก็ใช้สูตรนี้เช่นกัน ผมลองถามกับตัวเองดู หากผมขึ้นไปเวทีแล้วไม่รู้จะพูดอะไร มันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ผมนึกได้ก็คือ ก็คงเดี๋ยวผมก็นึกได้เอง เดี๋ยวผมก็รู้เองว่าผมจะพูดอะไร เพราะผมก็ฝึกมาอย่างดี หรือถ้าผมพูดอะไรไม่ได้เลย คนฟังก็จะให้กำลังใจผมอยู่ดี เห็นไหมครับ ความกลัวมันหาย และความกล้ามันเข้ามาแทนที่ ดังนั้นกฎข้อนี้ครับ นี่คือสูตรที่ดีที่สุดในการแก้ทุกข์ ลองคิดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่ความทุกข์นั้นมันจะเกิดขึ้นในความเป็นจริง แล้วท่านจะพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสิ่งที่คุณวิตกกังวล มันมักจะไม่เกิดขึ้นครับ นี่คือความเป็นจริงครับ ต่อไปข้อที่สาม The cause of worrying นี่คือสิ่งที่ท่านต้องรู้ของต้นเหตุแห่งความกังวลใจ ความกังวลใจของมนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่พ้นสี่ข้อนี้ครับ ลองดูว่าคุณผู้ฟังความทุกข์ที่กำลังมีอยู่ตอนนี้อยู่ในหนึ่งในสี่ข้อนี้หรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง ชีวิตสมรสหรือความสัมพันธ์ย่อยยับ อันนี้เป็นแก่นของความสุขและความทุกข์ด้วย ในชีวิตการทำงานครับปัญหาส่วนใหญ่คุณไม่ได้มาจากงานแต่มาจากความสัมพันธ์ระหว่างคน ดังนั้นปัญหาส่วนใหญ่ของคนก็จะเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์หรือชีวิตสมรส ข้อที่สอง ความล่มจมทางการเงิน ปัญหาทางอิสรภาพด้านการเงินนั่นเองครับ ต้องยอมรับว่านี่ก็เป็นปัญหาส่วนใหญ่ของคนส่วนใหญ่ ผมเองบางช่วงเวลาก็มีเช่นกัน ข้อที่สาม ความเหงาและความเปล่าเปลี่ยว ความอ้างว้าง เฉกเช่นธรรมชาติของสัตว์สังคมครับ ความทุกข์ของเราส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความเหงาด้วย เมื่อใดก็ตามที่อยู่คนเดียวนานจนเกินไปแล้วไม่ได้ไปพบเจอใครเลย ไม่ว่าคุณจะเป็น introvert หรือ extrovert คุณก็จะรู้สึกขัดกับสัญชาตญาณทางธรรมชาติบางอย่างของตัวเองอยู่ ความเหงาก็เป็นอีกขั้วหนึ่งครับ ข้อที่สี่ ความโกรธแค้นครับ ความโกรธแค้น ความโกรธแค้นแล้วการขุ่นเคืองใจเกี่ยวกับการกระทำของใครบางคนหรือจากสถานการณ์บางอย่าง นี่ก็เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์หนึ่งในสี่ข้อเช่นกัน ผมจะย้ำอีกครั้งนะครับ ความทุกข์ของคุณจะหนีไม่พ้นสี่อย่างนี้ หนึ่ง ชีวิตสมรสหรือความสัมพันธ์ย่อยยับ สอง ความล่มจมทางการเงิน สาม ครับ ความอ้างว้างและความเปล่าเปลี่ยว และ สี่ ความโกรธแค้น ทีนี้ผมจะวางเฟสที่หนึ่งไว้ นี่คือความจริงทั้งสามอย่างของ worrying หรือความทุกข์ความวิตกกังวลในชีวิต ต่อไปผมจะเริ่มที่เฟสที่สอง สมมติคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าความจริงของความทุกข์การอยู่กับปัจจุบันเป็นเรื่องที่สำคัญ การลองคิดถึงในมุมมองที่แย่ที่สุดจะทำให้คุณสบายใจขึ้น และคุณก็เริ่มรู้แล้วว่าบางทีต้นเหตุจากความทุกข์ของคุณ มันก็อาจจะมาจากหนึ่งในสี่อย่างนี้ แล้วต้องทำอย่างไรต่อล่ะ จะมีวิธีการหรือคู่มืออะไรบ้างในการรับมือกับความทุกข์ ผมจะมาเริ่มที่เฟสที่สองครับ The way to confront with worrying วิธีแห่งการชนะทุกข์ครับ คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ นี่คือวิถีแห่งการชนะทุกข์ มันจะมีอยู่สี่ข้อ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังค่อยๆเดินทางกัน ต่อไปนี้จะเป็นเครื่องมือนะครับ ข้อที่หนึ่ง be busy ทำตัวเองให้ยุ่งเข้าไว้ครับ คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ คุณเดลคาร์เนกี้เขาเริ่มต้นที่ข้อนี้เป็นข้อแรก ลองสังเกตดูว่าทุกๆครั้งที่คุณทำงานอะไรที่มันจะต้องใช้การจดจ่อมากๆ หรือคุณจะต้องยุ่งอยู่กับงานนั้นจนไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลย คุณจะลืมทั้งความทุกข์และความสุขไปด้วย มันอาจจะกลายเป็นความสบายใจก็ได้ เพราะช่วงนั้นเราจะเรียกทางภาษาวิทยาศาสตร์ว่า flow state ครับ การทำตัวเองให้ยุ่งจะทำให้คุณหลงลืมเรื่องความทุกข์ที่มันกัดกินหัวใจอยู่ ดังนั้นหากคุณอยากหาวิธีที่เร็วและเรียบง่ายมีประสิทธิภาพที่สุด หาอะไรทำครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ว่างโดยเด็ดขาด ไม่งั้นความทุกข์มันจะเข้ามากลืนกินเราได้ง่าย คุณผู้ฟังลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่คุณมีความทุกข์มากๆ บางทีการไปนั่งเฉยๆ มันเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่บางครั้งการอยู่เฉยๆ แล้วไม่มีอะไรให้ทำเลย มันอาจจะกลายเป็นความเบื่อหน่าย และมันอาจจะกลายเป็นความฟุ้งซ่าน ตรงนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ตอนที่ผมอยู่ในรั้วโรงเรียนทหารให้คุณผู้ฟังนะครับ ในตอนที่ผมเป็นพลเรือนเป็นคนธรรมดา แล้วต้องโยกตัวเองเข้าไปอยู่ในรั้วโรงเรียนทหาร ในช่วงแรกเริ่มเขาจะเรียกนักเรียนว่านักเรียนใหม่ครับ เขาจะเตือนอยู่เสมอว่าเขาจะไม่ปล่อยให้นักเรียนว่าง โดยเฉพาะนักเรียนใหม่ เพราะนักเรียนแต่ละคนต้องจากบ้านต่างแดนมาไกลความฟุ้งซ่านมันจะเกิดได้ง่ายมาก วิธีที่คุณครูก็ใช้ก็คือพยายามหางานให้นักเรียนทำหางานประจำให้ทำพาออกไปวิ่ง พาไปทำอะไรให้มันเหนื่อย ไม่ให้ฟุ้งซ่าน แล้วมันได้ผลมากครับ แต่ช่วงไหนก็ตามที่นักเรียนว่างครับ จะมีปัญหาการลาออกเกิดขึ้นทันทีเลย จะมีปัญหาการซึมเศร้าเกิดขึ้นก็มีนะครับ ดังนั้นข้อนี้สำหรับชีวิตความเป็นจริงได้ผลครับทำตัวเองให้ยุ่ง ข้อที่สอง Beware of insect than earthquake ระวังแมลงหรือด้วงมากกว่าแผ่นดินไหว เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งให้ฟังนะครับ จากหนังสือของคุณเดลคาร์เนกี้ มีต้นไม้ต้นหนึ่งครับ ในเขตแดนของสหรัฐอเมริกา ตรงนี้ผมจะอ่านให้คุณผู้ฟังนะครับ ที่เนินเขาลองเฟกในเมืองโคโลราโดครับ รัฐเท็กซัส มีซากต้นไม้ยักษ์ครับ ต้นไม้ใหญ่มาก ซึ่งมันตายเรียบร้อยแล้วครับ มันกำลังนอนอยู่ นักธรรมชาติวิทยาอธิบายให้เรารู้ว่า ต้นไม้ต้นนี้ยืนอยู่มาแล้ว สี่ ศตวรรษครับ สี่ร้อย ปีครับ คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ คุณไปเห็นซากต้นไม้ต้นหนึ่งใหญ่มาก แต่ต้นไม้ต้นนี้เคยมีอายุมาแล้ว สี่ร้อย กว่าปี แต่สิ่งที่มันพีคกว่านั้นคือ เหตุผลที่ทำให้ต้นไม้ต้นนี้ต้องถูกโค่นล้ม เขาบอกกันว่าต้นไม้ต้นนี้นะครับ มีอายุพอๆกับวันแรกที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสค้นพบดินแดนอเมริกาเลย ต้นไม้ต้นนี้ค้นพบกับฟ้าผ่าแผ่นดินไหวดินถล่มหินมาชนอะไรมากมาย ต้นไม้ต้นนี้สามารถยืนอยู่ได้จนถึง สี่ร้อย ปี ไม่ถูกโค่นเลยครับ แต่แล้ววันหนึ่งครับ มีคาราวานตัวด้วงครับ ตัวด้วงชุดหนึ่ง เข้ามาค่อยๆชอนไชเปลือกไม้ไปเรื่อยๆ จนในที่สุดต้นไม้ต้นนั้นจากที่มันอุตส่าห์ทนจากฟ้าผ่าทนจากแผ่นดินไหวทนจากดินถล่ม กลับต้องถูกโค่นล้มเพราะด้วงตัวเล็กๆครับ ด้วงตัวเล็กๆ ซึ่งด้วงเหล่านั้นครับ เมื่อมันเข้ามาแล้วมันก็ค่อยๆชอนไชไปที่เปลือกเข้าไปกินแก่นเข้าไปกินราก สุดท้ายก็ล้ม คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับ ชีวิตของมนุษย์ไม่ต่างจากต้นไม้ต้นนี้เลยครับ ในอุปสรรคใหญ่ๆ หรือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแล้วคุณรู้สึกเครียด บางทีมันอาจจะไม่ได้อันตรายเท่ากับความทุกข์เล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวัน แต่คุณมองข้าม เพราะสุดท้ายแล้วคุณอาจกำลังเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ที่กำลังถูกโค่นล้มจากความทุกข์ เล็กๆนั่นเอง ลึกซึ้งไหมครับข้อนี้ ดังนั้นข้อนี้ผมได้ปรัชญาชีวิตมาข้อหนึ่งเลยครับ ชีวิตของเราจะไม่ได้ถูกโค่นล้มเพราะอุปสรรคที่มันใหญ่ๆ หรือสิ่งที่ทำให้เราล้มละลายกับชีวิต แต่เราจะถูกโค่นล้มจากความทุกข์หรืออุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้น และเราไม่ได้รับมือกับมันนั่นเอง ดังนั้นครับ ขอให้ทุกท่านระวังเจ้าด้วงแห่งความทุกข์ให้มากกว่าแผ่นดินไหวที่เข้ามาในชีวิต ข้อที่สาม embrace what you can't leave จงโอบรับสิ่งที่ท่านมิอาจหลีกหนี บางครั้งชีวิตจะส่งบททดสอบ บททดสอบนั้นอาจจะเข้ามาในรูปแบบอุปสรรคหรือความล้มเหลว และแน่นอน บางที เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ผมก็เป็นเหมือนกัน คุณผู้ฟังใช่ไหมครับ หลังจากที่ผมออกจากห้องนี้ไป ผมก็จะยังเจอปัญหาอยู่ ในการบริหารองค์กร ผมก็ยังเจอปัญหาเรื่องของการบริหารเงิน การบริหารคน การวางระบบ และที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ผมหลีกหนีไม่ได้เลย ผมยัง ต้องเจอปัญหาเหล่านั้นอยู่ในบางที แต่หนังสือเล่มนี้ครับ ก็ให้เครื่องมือหนึ่งมา หากคุณรู้แล้วว่าความทุกข์บางครั้งที่มันเข้ามาคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วยังไงต่อ คุณมีหน้าที่รับมือกับมันก็เท่านั้นเอง ข้อนี้ทำให้ผมได้ปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้งมาอีกอย่าง บางครั้งชีวิตจะส่งบททดสอบมาให้เรา บางครั้งชีวิตก็แค่อยากจะทดสอบให้เราผ่าน ให้เราเก่งขึ้น ให้เราเติบโตมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราไม่ยินดีที่จะเรียนรู้ ไม่ยินดีที่จะทำให้ตัวเองผ่านบททดสอบนั้นไป ชีวิตก็จะทดสอบเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ เราจะไม่ได้เติบโตขึ้นเลย เราจึงมีแค่ทางเลือกเดียว โอบรับครับ embrace ผมนึกถึงตอนที่ผมเรียนอยู่ในหลักสูตรปฏิบัติการพิเศษนะครับ อันนี้เป็นบทเรียนที่ผมเอาไปพูดในงานอีเวนต์ด้วย และหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านได้ ในตอนที่ผมอยู่ในหลักสูตรปฏิบัติการพิเศษนะครับ ทุกๆเช้าผมจะต้องตื่นมา วิ่งก่อน สิบ กิโล กับเพื่อนในรุ่น และครูฝึกก็จะนำวิ่ง ในช่วงกลางวันตอนแดดเปรี้ยงๆนะครับ อับอุณหภูมิ สามสิบห้า หรือบางวันก็ สี่สิบ องศา นักเรียนก็จะต้องมาวิ่งลงคอร์ดหรือวิ่งสปรินต์นะครับ วิ่งความเร็วสูงสุดของตัวเองให้ทันเวลา ถ้าไม่ทันก็วิ่งใหม่ และถ้าวิ่งไม่ทันอยู่ดี ก็อาจจะไม่ได้กินข้าว หรืออาจจะต้องกินไปด้วยและถูกลงโทษไปด้วยก็มีครับ ในช่วงเย็นบางวันนักเรียนก็ไม่ได้พัก แต่ต้องไปวิ่งต่อ หรือบางวันก็อาจจะไม่ได้นอน สภาวะในแต่ละวัน หลักสูตรจะหล่อหลอมให้นักเรียนเจอกับสภาวะที่เหนื่อยที่สุด ง่วงที่สุด หิวที่สุด ทรมานใจที่สุด และเจ็บปวดร่างกายมากที่สุด แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ผมเองก็อยากลาออกครับ ผมลาออกทุกวันเลย ผมอยากที่จะยอมแพ้ทุกวันเลย แต่ผมแค่ไม่ได้พูดมันออกมา ผมแค่ไม่ได้เอ่ยมันออกมา เพราะผมมีเครื่องมือนี้ครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตจะส่งบททดสอบมาให้เสมอ และไม่ว่าผมจะชอบหรือไม่ ชีวิตก็จะเล่นตลกกับผม และชีวิตไม่เคยสนว่าผมจะขำกับมันหรือไม่ เรามีแค่ทางเลือกเดียว ผมเองก็มีแค่ทางเลือกเดียว อมอฟาติ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มีเหตุผลเสมอครับ ผมหวังว่าปรัชญานี้จะส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังได้นะครับ ข้อที่สี่ครับ อย่าร้องไห้เพราะนมหกครับ เดี๋ยวข้อนี้ผมจะอ่านเป็นประโยคภาษาไทยให้เลย และผมชอบมาก ตอนที่คุณเดลคาร์เนกี้ได้พูดคุยกับเพื่อนของเขาคนหนึ่ง เพื่อนของเขาเล่าไว้แบบนี้ ในตอนที่เขาเคยเรียนกับคุณครูท่านหนึ่งเป็นวิชาเรขาคณิตครับ ซึ่งเป็นวิชาที่ซับซ้อนมากและมันไม่สนุกเลย ถ้ายังจำตอนเรียนคณิตศาสตร์ได้จะรู้กันดีครับว่าความรู้สึกนั้นเป็นอย่างไร แต่คุณครูท่านนี้ วันนั้นเขาไม่ได้สอนวิชาคณิตศาสตร์ แต่คุณครูเขาอยากสอนวิชาชีวิตครับ ลองคิดภาพตามผม คุณครูท่านนั้นเป็นผู้หญิงเดินเข้ามาในห้อง ทักทายนักเรียนตามปกติ แล้วก็บอกกับนักเรียนว่านักเรียน วันนี้คุณครูเห็นนักเรียนเครียด และวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็อาจจะทำให้นักเรียนรู้สึกเหนื่อย ดังนั้นคุณครูขอพักไว้ก่อน คุณครูขอเปลี่ยนมาสอนวิชาชีวิต แล้วหวังว่าพวกเธอจะได้นำวิชานี้ไปต่อยอดในการมีชีวิตอยู่และสร้างความสุขให้กับตัวเอง คุณครูคนนั้นหยิบนมขวดหนึ่งมาครับ ข้างในนั้นเป็นขวดนมสีขาวสวยใสสะอาดเลย แล้วก็วางไว้ที่โต๊ะ สักพักหนึ่ง คุณครูก็เปิดฝาขวดนมครับ แล้วก็ตบขวดนมนั้นให้ล้มไป นักเรียนทุกคนก็งงครับ นมในขวดนั้นก็ไหลลงอ่างครับ ไหลลงท่อแล้วก็กลายเป็นขวดเปล่า จริงๆขวดแตกด้วยครับ คุณครูท่านนั้นก็ถามกับนักเรียนว่า นักเรียน เห็นขวดนมที่ร่วงหล่นอยู่ตรงนี้ไหม มันหกไปแล้วใช่ไหม ถ้าครูอยากจะเอานมที่มันไหลกลับไปแล้ว กลับมาใส่ในขวด คุณครูทำได้หรือเปล่า นักเรียนก็บอกว่าไม่น่าได้นะครับ คุณครูก็เลยสอนว่า เห็นไหมนักเรียน นี่แหละชีวิต ขวดนมก่อนหน้านี้มันเป็นขวดที่มันเต็มไปด้วยนม ทุกคนสามารถดื่มได้ แต่ในตอนนี้นมในขวดนั้นมันได้หกไปหมดแล้ว คุณครูอยากให้เธอมองว่านี่คือความผิดพลาดที่เราเคยได้ทำไว้ในอดีต คุณครูทำนมหกไป ถึงแม้คุณครูจะอยากให้นมมันกลับคืนมาขนาดไหน แต่คุณครูก็ทำไม่ได้ แต่คุณครูก็จะไม่ร้องไห้เพียงเพราะนมหก เพราะมันเกิดขึ้นไปแล้ว คุณครูทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว ในชีวิตนี้เราทุกคนต่างมีอดีตที่เจ็บปวด เราทุกคนต่างทำเรื่องที่มันกลายเป็นความผิดพลาดในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น ทั้งตัวคุณผู้ฟังทั้งตัวผมเอง เรามีอดีตที่เจ็บปวดกันทั้งสิ้น แต่มันเปรียบเสมือนขวดนมเลยครับ หากมันหกไปแล้ว อย่าได้ร้องไห้ คุณเรียกมันกลับคืนมาไม่ได้ อย่าร้องไห้ เพราะนมหก เป็นไงครับข้อนี้ อดีตมันเกิดขึ้นไปแล้วครับ เราทำอะไรกับมันไม่ได้เลย นี่คือเฟสที่สอง วิถีแห่งการชนะทุกข์ผมจะสรุปสี่ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง ทำตัวเองให้ยุ่ง ข้อที่สอง ระวังความทุกข์เล็กๆน้อยๆให้มากกว่าแผ่นดินไหวที่มันจะถาโถมเข้ามาในชีวิต เพราะคุณจะไม่ตายเพราะฟ้าผ่าหรือแผ่นดินไหว แต่คุณจะตายเพราะเจ้าตัวด้วงแห่งความทุกข์เข้ามาชอนไชทีละเล็กทีละน้อย และคุณไม่ได้หาวิธีการจัดการกับมัน ข้อที่สาม โอบรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าชีวิตจะส่งโชคดีหรือโชคร้ายมาให้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเหตุผลในตัวมันเองเสมอ และข้อที่สี่ อย่าร้องไห้เพราะนมหกครับ อดีตมันเกิดขึ้นไปแล้ว ต่อไปผมจะพูดถึงเฟสสุดท้ายนะครับคุณผู้ฟังเฟสที่สาม The way of peaceful วิถีสู่ความสงบสุขครับ ท้ายที่สุดแล้วบางทีความสุขก็อาจมาในรูปแบบของความสงบก็ได้ และต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เราหาสิ่งนี้ได้ยากมากขึ้นครับ ความสงบ เปิดโซเชียลมีเดียไปคุณก็เจอข่าวสารข้อมูลถาโถมเข้ามาแล้ว คุณไปทำงานคุณก็เจอความเครียดเจอการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นวันต่อวันอยู่ตลอดเวลา ขอให้เฟสนี้เป็นอีกเฟสหนึ่งที่ทำให้เราได้กลับมาอยู่กับความสงบนะครับ ข้อที่หนึ่ง Don't get mad because of your enemy จงอย่าโกรธแค้นศัตรูของท่าน อย่าได้ถือโทษโกรธความคนที่คุณแค้นหรือคนที่คุณรู้สึกว่าไม่พอใจ เพราะคนที่ได้รับผลเสียไม่ใช่ศัตรูครับ คือใครครับ เรานั่นเอง ดังนั้นหากตอนนี้กำลังโกรธใครอยู่ขอให้พึงระลึกไว้ว่า ความโกรธที่คุณมีต่อผู้อื่น มันไม่ได้ไปทำร้ายผู้อื่น มันมาทำร้ายคุณเอง อย่าได้โกรธแทนศัตรูของท่าน ศัตรูของท่านมักจะเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งที่ดีสำหรับคุณเสมอ หากคุณให้อภัยศัตรูของคุณได้ ก็เท่ากับว่าคุณได้ก้าวข้ามสู่ความเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวแล้ว หากคุณแสดงความยินดีกับคู่แข่ง หรือคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณได้ ขอให้ยินดีกับตัวเองครับ นั่นคือช่วงเวลาที่คุณมีวุฒิภาวะเต็มตัวที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้ว นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง Don't think about giving from other อย่าได้กังวลความกตัญญูจากผู้อื่น ผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องของพระเยซูครับ พระเยซูในตอนนั้นครับได้เห็นถึงอาการหรือโรคร้ายที่มันเกิดขึ้นกับชายสิบคน พระเยซูก็เข้าไปรักษาครับ หาวิธีรักษา พอพระเยซูรักษาเสร็จ กลับมีเพียงแค่คนเดียว ที่เดินมาแล้วก็กล่าวขอบคุณพระเยซูครับ ส่วนอีกเก้าคนหายไปแล้วครับ คุณเดลคาร์เนกี้เขาบอกไว้แบบนี้เลยครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหม แม้แต่พระเยซูที่เป็นคนที่คนทั้งโลกศรัทธา ยังไม่ได้ใส่ใจเลยว่า หากเขาทำดีอะไรไป เขาจะต้องได้รับคำขอบคุณหรือผลตอบแทน เขาไม่สนใจ เพราะเขาแค่ต้องการทำสิ่งที่สำคัญ และเฉกเช่นอะไรกับมนุษย์ เราเองเวลาให้อะไรใครไป ทุกคนต่างอยากได้คำขอบคุณ ทุกคนต่างอยากได้บางอย่างกลับมาตอบแทนครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่คนที่เราให้อะไรไป จะให้เรากลับคืนมา คุณเดลคาร์เนกี้บอกแบบนี้เลยครับ โปรดอย่าได้ใส่ใจ เพราะคุณไปควบคุมอะไรสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณคือคนเดียวที่ควบคุมการให้ของตัวเองได้ ส่วนการให้ของผู้อื่น อย่าได้ใส่ใจ เพราะมันอยู่นอกเหนือการควบคุม ข้อที่สาม be yourself never try to be other ขอให้ท่านจงเป็นตัวของตัวเอง ขอให้ท่านอย่าได้เลียนแบบผู้ใดโดยเด็ดขาด ไม่งั้นท่านจะพบกับความทุกข์ระทมครับ ข้อนี้มันเกี่ยวกับเรื่องความสงบสุขในการมีชีวิต คุณผู้ฟังลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าคนอื่นจะชื่นชอบคุณขนาดไหน แต่คุณก็จะรู้สึกวิตกกังวลลึกๆอยู่ในใจ เพราะคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นข้อนี้สำคัญมากครับ เป็นตัวของตัวเองครับ เราทุกคนต่างมีเอกลักษณ์บางอย่างในตัวเอง โลกสร้างเรามาให้มีเอกลักษณ์ครับ ดี เอ็น เอ ของเราขนาดฝาแฝดก็ยังไม่เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครเหมือนกันเลยครับ ผมมีเอกลักษณ์ของตัวผม คุณผู้ฟังก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ลองค้นหาดูครับ อะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าพอคุณเป็นหรือคุณได้ทำ คุณรู้สึกสบายใจ คุณรู้สึกมีความสุข ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรจากการกระทำเหล่านั้นเลย แต่คุณรู้สึกสบายใจ นั่นแหละครับ การเป็นตัวของตัวเองหรือการได้ทำสิ่งที่คุณปรารถนาโดยแท้จริง ข้อที่สี่ When life playing on you just keep playing it เมื่อโชคชะตาเล่นตลกกับท่าน จงละเล่นไปกับมัน อย่าได้กล่าวโทษ อย่าได้มองว่านั่นคือโชคร้ายที่คุณไม่อาจเอาชนะได้ ไม่เลยครับ เมื่อโชคชะตาเล่นตลกกับคุณ ขอให้รู้ไว้เสียว่า ชีวิตจะไม่สนว่าคุณจะขำกับการเล่นตลกนั้นหรือไม่ แต่ชีวิตก็จะเล่นตลกกับคุณ แต่เมื่อคุณละเล่นไปกับมันได้ คุณก็เท่ากับว่าคุณได้พบความสงบสุข และได้พบหนทางบางอย่างที่จะเติบโตขึ้นจากเหตุการณ์เหล่านั้น ย้ำอีกครั้งครับ อมอฟาติครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างล้วนมีเหตุผล ละเล่นดื่มด่ำไปกับมันครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ห้า Be kind to others จงสร้างสันติสุขให้แก่ผู้อื่น เพราะความสุขของคุณไม่ได้มาจากการรับ แต่มาจากการได้ให้อะไรบางอย่าง แก่ผู้คนครับ ข้อนี้เป็นข้อปิดท้ายที่สวยมากครับ Be giver ครับ ลองสังเกตดูว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณให้อะไรใครไป ให้ความรู้สึก ให้เวลา ให้ทรัพย์สิน ให้สิ่งของ คุณรู้สึกมีความสุขบางอย่าง ทั้งที่ถ้ามองตามเหตุผล คุณให้อะไรใครไป คุณเสียนะครับ แต่ทำไมคุณมีความสุข เพราะรหัสพันธุกรรมของเราจะรู้สึกดีทุกครั้งเวลาที่เราได้ให้อะไรบางอย่างใครไป ธรรมชาติของเราถูกสร้างมาแบบนี้ครับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากที่สุด หรือเป็นคนที่ใจกว้างมากที่สุด แต่หากผู้คนเหล่านั้นได้ให้อะไรบางอย่างกับใครไป เขาจะรู้สึกดีเสมอ หากการให้นั้นมาจากความจริงใจของตัวเขาเองครับ นี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ How to Stop Worrying and Start Living ของคุณเดล คาร์เนกีนะครับ เป็นหนังสือที่ควรค่ามากแก่การเรียนรู้ครับ และเช่นเคยครับ บทเรียนที่ผมนำมาสรุปเป็นบทเรียนเนื้อหาหลักๆ ที่เชื่อว่าคุณผู้ฟังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการสร้างวิถีความสำเร็จในตัวเองได้ และถ้าคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้จากบทเรียนหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับ หนังสือทุกเล่มในร้านเป็นหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้ และมั่นใจว่าเราอยากให้ทุกท่านได้อ่านหนังสือเหล่านั้นจริงๆครับ และในวันนี้หากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ครับ ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ทีมงาน The Library Learn และผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ